สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่รายการปลื้ม EXPLORE นะครับวันนี้มาถิ่นเก่าครับใกล้ๆกับโรงเรียนเก่าของผมนะมาสุขุมวิท23 นะ ซอยนี้เนี่ยเด็กๆมาอยู่แทบจะทุกวันนะครับเพราะผมเรียนที่สาธิตมสวประสานมิตรนะครับก็จะเข้าซอย 23 ซึ่งกลายเป็นซอยที่มีชื่อเล่นว่าซอยคาวบอยนะฮะ ซอย 23 นั่นแหละวันนี้เราจะเดินแถวนี้ นะครับมีอาหารการกินนะบริเวณหน้าปากซอยหลายร้านเหมือนกันนะครับข้างในก็จะมีบรรยากาศที่คนทำงาน จะเดินมารับประทานอาหารนะครับ เล็กๆน้อยๆนะซอยนี้บรรยากาศร่มรื่นดีนะครับปลื้ม EXPLORE พาท่านผู้ชมมาเดินสุขุมวิท 23 ครับวันนี้ครับ ท่านผู้ชมฮะ ผมเจอพี่คนนี้นะฮะสวัสดีฮะ
นี่ครับ
เขาอุตส่าห์มา ยอมร่วมฉากกับผมนะฮะบางคนเขินอาย โอเคงั้นเดี๋ยวผมจะอุดหนุนแล้วกันฮะ เอาอะไรดีฮะเอา ทีมงานอยากกินอะไร นี่แหละบาร์บี เอานี่ได้ไหมเอานี่เลย
ครับ
นี่เท่าไหร่ฮะเนี่ย
30ครับผม
30นะฮะ ผมจะอุดหนุนพี่หาเรื่องคุยด้วยไม่ใช่เลยหรอกมีทอนไหมฮะ
มีครับผม
นี่เป็น หนึ่งในฉากแรกที่เราถ่ายทำนะครับในซอยสุขุมวิท 23 นะครับตอนแรกกะจะกินร้านนู้นร้านนี้สงสัยกินขนมนะฮะนี่จะนั่งรถไปถึงไหนฮะเนี่ย
ครับ เขียนไปเดี๋ยวว่านั่งไฟฟ้าใต้ดินกลับแล้วครับ
อ๋อรถไฟฟ้าใต้ดินกลับ
ครับ
อ๋อคือวิธีก็คือว่าคุณก็ขายของในซอยเนี้ย
ครับเปล่าครับผมเขียนไปทั่วครับ
เข็นไปทั่วเลย
ครับ
แล้วเดี๋ยวพอถึงเวลากลับบ้านนั่งรถไฟฟ้าใต้ดินเหรอ
ใช่ครับผมนี่ผมว่าเขียนมาจากพระรามเก้า
เฮ้ยพูดเล่น
ฟอร์จูนนะครับ
คันนี้มาจากพระราม 9ฟอร์จูนเนี่ยนะมาถึงนี่ไม่เหนื่อยอะฮะ
ใช่ครับผม อ๋อก็เหนื่อยเหมือนกันครับผม
เหรอแต่ก็แล้วขายหมดไหมฮะเนี่ย
อ๋อก็ไม่หมดคือว่าแบบว่าเราขายไปเรื่อยๆแล้วก็ซื้อของไปเรื่อยๆครับผม
เดี๋ยวนะอันนี้มีเหมือนเจ้าพ่อส่งมาป่ะฮะหรือขายตัวเองฮะ
ไม่มีครับของตัวเองครับผม
ขายเองก็ทำมาหากินอยู่ไปนะ
ใช่ครับ ครับผม
อ๋อแล้วเวลาขึ้นรถไฟฟ้าใต้ดินเนี่ย แบบเขาให้เข้าลิฟต์ไหม
อ๋อให้ครับ
สะดวกเหรอ
ไม่เสียเงินด้วยครับใช้
ฟรีด้วย
ครับผม
อ๋อโอเค แล้วแถวนี้โอเคไหมคนแบบเป็นมิตรนะ
ก็เยอะครับผม
ผมกลัวบรรยากาศวันนี้ไม่ค่อยดีผมเดินผมกลัวผมโดนแบบคนแบบ เป่านกหวีดเลยผมเนี่ย
อ๋อผมก็ ไม่รู้เหมือนกันครับ
<laughs> โอเคพี่ตามสบายแล้วกันนะฮะผมจะทำรายการต่อนะสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผมครับ ครับผมขอบคุณครับ สวัสดีครับพี่
ได้ขนมแล้ว ท่านผู้ชมฮะวันนี้พูดตามตรงนะฮะวันนี้ผมยังไม่หิวเลยฮะ ไม่เคยหิวเลยแล้วเดินไปเดินมามันร่มรื่นสบายๆมันก็ไม่รู้สึกว่า ต้องกินอะไรนะฮะ ยังไม่อยู่ในมูดของการกินแบบปกติที่ผมอยู่ในเวลาทำรายการปลื้ม EXPLORE เลยฮะ เดี๋ยวลองเดินต่อไปแต่ว่าซอย23เนี่ยมีร้านนวดเยอะนะฮะร้านนวดน้ำมันแผนโบราณนวดเท้านวด ไหล่นวดคอนวดสมุนไพรอบสมุนไพรนวดหน้า มีเยอะฮะ เป็นอีกหนึ่งในรสชาติของซอยสุขุมวิท23ฮะลองดูสิฮะ ขายเท่าไหร่ฮะ
10 บาทครับ
ลูกละ10เหรอ
ครับผม
อ๋อเอาลูกเดียวได้ไหมฮะ
ได้ครับผม
อันนี้ลูกเดียวพอแล้วกันฮะ
ครับผม
ไม่ต้องใส่ถุงฮะ ลูกไหนอร่อยสุดฮะ
เอาเลยครับเลือกกันเลยครับ
เฮ้ยเดี๋ยวนะนี่มันขายตรงนี้ทุกวันป่ะฮะ แล้วซอยเดี๋ยวนะซอยนี้ตกลงมันคือกลางวันนี่มันมีผับเปิดมา
เขาเปิดช่วงประมาณบ่าย 2ครับ
อ๋องั้นตอนนี้ไปนั่งดริงดูอาโกโก้บาร์ไม่ได้ หรือมี
ช่วงเย็นนะช่วงเย็นนะมันคนมันเยอะครับ
แต่ผมชอบธรรมชาติดีๆ
ครับ
กินผลไม้แอปเปิล อันนี้10 บาทนะฮะอร่อยป่ะฮะ
อร่อยครับอันนี้ กรอบดีครับ
งั้นผมพี่กินพร้อมผมดีกว่าผมซื้อเลี้ยงแอปเปิลหนึ่งอัน
ไม่เป็นไรครับผมกินผมเบื่อแล้วพี่
ไม่ยอมกินกับผมฮะ นี่ขายอะไรครับ
ขอบคุณมากครับ
ข้าวโพดอะฮะ ผมไม่ต้องหั่นให้ผมนะผมเอากินงี้เลยนะเอาฝักเดียวเลยฮะ เอาขอบคุณครับ15 บาทนะฮะ โอเคเดี๋ยวเรา วันนี้เราไม่ค่อยมี appetite เท่าไหร่ มันอิ่ม กำลังใจไม่ค่อยมี ร้อนอีก อ่ะไม่เป็นไร กินแอปเปิ้ล โอเค แอปเปิ้ลนี่มันของประเทศอะไรฮะ
เป็นของนิวซีแลนด์ครับ
จริงไหม แอปเปิ้ลนิวซีแลนด์นะลูกละ10 บาท ได้ วันนี้เรามาแถวซอยคาวบอยนะไม่ได้มาดูการเต้นอาโกโก้เลย มาเดินเล่นกลางวันอากาศเย็นฤดูหนาว ยังร้อนอยู่ โอเค ร้อนมาก เนี่ย จริงเอาเนยทานนิดนึงอร่อย ตอนผมอยู่นอกเอาเนยทานะแล้วก็โรยเกลือ ไม่ไหวนะเยอะเกินไปอิ่ม ไปเดินกันต่อ นี่อะไรไม่รู้โอ้นี่น้ำผึ้งผสมมะนาว เฮ้ยน่าทานว่ะ อันนี้น้ำผึ้งผสมมะนาวน่าทานแต่ว่าคนขายไม่อยู่ บีเลมอน น้ำผึ้งแท้ 100% ผสมน้ำมะนาวคั้นสดเพื่อสุขภาพ1แก้วครับ นี่ เห็นโฆษณาซะน่ากินนะไม่ทำไมคนแน่นมากฮะร้าน
ขายตอนกลางวันไงคะ
ลูกค้าเยอะนะฮะอ๋อขอบคุณครับ
กับข้าวอร่อยนะคะ
อันนี้น้ำมะนาวนะฮะ
ใช่ค่ะ
โอ้โหมีน้ำผึ้งด้วยนะฮะ
ค่ะ
ขอบคุณมากเลยครับ เดี๋ยวรอคิวสั้นแล้วค่อยมาต่อ
ท่าทางจะยาก
ผมอาจจะรอสักพักอาจจะเดี๋ยววนกลับมาอีกทีฮะขอบคุณครับ นี่พี่แกเร็วมากเรายังไม่ได้ทันไปไหนเลย นี่ฮะนี่น้ำมะนาวฮะคั้นสดแล้วก็ราดน้ำผึ้งอีกที เปิดให้ดู นี่ดูความเยิ้มของน้ำผึ้ง ซะก่อน น้ำผึ้งอร่อย นี่ฮะนี่ ผมมะนาวคั้นสดอร่อยเว้ย โรยน้ำผึ้งด้านบนอีก ดีมากเลยดีมาก โอเค จริงแล้ว feedback วันนี้ใช้ได้นะฮะตอนแรกมาแถวนี้ผมไม่แน่ใจว่าจะเจอ อย่างไรนะฮะแต่ว่าเจอคนที่สนทนากับผมสัก 4-5 คนก็รู้สึกดีแล้วนะฮะเดี๋ยวเดินกันต่อฮะยังหิวเลยฮะยังกินอะไรไม่เป็นเรื่องเป็นราวเลย ถ่ายทำรายการกินอะไรนิดนึงฮะ แต่ทำรายการกินนู่นกินนี่อะไรเงี้ย ไม่แล้วเดี๋ยวตอนนี้งานไม่ค่อยมีฮะคือแบบมันไม่ค่อยมีคนเข้าออกฮะ
นักเรียนปิด
อ๋อรอโรงเรียนมันปิดใช่ไหมฮะ
ตามที่เขาว่าแล้ว
อ๋อปัญหาคือโรงเรียนมันปิดตั้งแต่เมื่อเช้า อ๋อก็เลยไม่มีนักศึกษาไม่แต่ว่าบังเอิญแถวนี้มันสงบไง มันเลยพอนั่งกันได้แถวเนี้ย ไม่ค่อยวุ่นวายนะฮะ
ทีนี้จะวุ่นวายนะพี่
เหรอฮะแล้วมันจะวุ่นวายป่ะฮะ
ไม่วุ่นวายวันนี้คงไม่แล้ว
ผม โอเคผมเดินเล่นต่อขอบคุณครับ สองเล่มเนี่ยครับ
ครับ 10 บาท 15 บาท 25 บาทครับ
25นะครับ
ครับ ครับ
คุณครับ
ครับขอบคุณครับ
นี่คือ บ้านเมืองนะ ประชาชนปฏิวัตินะ อย่าให้ผมเริ่มวิเคราะห์ Bangkok Today เนี่ย วันนี้มีดารา ถ่ายแบบเยอะ Bangkok Today น่าสนใจเรื่องราวเนี่ยมันย้อนกลับไปไกลสมัยเป็นส่วนหนึ่งของ Traffic Corner นะฮะ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ย เฮียไพวงษ์เตชะณรงค์ก็เข้ามากอบกู้กิจการให้อยู่ต่อไปได้จนถึงปัจจุบันนะฮะ ก็ยังอยู่นะ Bangkok Today นะฮะ คุณไพวงษ์ยังดูแล Bangkok Today อยู่นะฮะ พญาไม้ด้วย นี่คือ Offshore Shop Fish and Chip Shop นะฮะ Offshore ก็คืออยู่ ยังไงดีอะแปลยาก Offshore คือมันไม่ได้อยู่ onshore ฮะมันอยู่ offshore มันอยู่นอกจากชายฝั่งนะฮะ ก็คือแต่ถ้าว่าหนูอยู่นอกจากชายฝั่งเนี่ยคุณก็จะอาจจะหากินปลายากหน่อย เขาก็เลยหาปลามาให้คุณทานร้านนี้ Fish and Chip นะฮะปลาทอดแบบอังกฤษ แล้วก็เสิร์ฟพร้อมกับชิปซึ่งก็คือ French fries สงสัยต้องแวะทานร้านนี้แล้วนะฮะ Offshore Fish and Chips สไตล์อังกฤษนะฮะ ต้องมากินนะฮะร้านนี้ในสุขุมวิท23 เข้ามาอยู่ซ้ายมือ โอ้โห นี่อบอะไรอะครับ
คอมเมอแรงครับ
เอ้ย อะไรฮะเนี่ยไส้กรอกฮะเฮ้ย
ก็ครับ
ผมถามหนึ่งฮะ ที่นี่เนี่ย Fish and Chip แบบอังกฤษเลยเหรอ
ครับ
เป็นเนื้อปลาและใช้ปลาอะไรอะครับ
ก็มีปลาคอสแล้วก็ปลากระพงแดงแล้วก็ดอลลี่
แล้วถ้าผมสั่งเนี่ย ผมจะได้กินอะไร cod เหรอ
ครับ
Fish and Chip cod แบบอังกฤษเลยนะ
ครับผม
แบบเสิร์ฟพร้อม French fry นะ
ครับ
มันจะอร่อยเหมือนแบบ ถ้าผมไปกินเมืองนอกไหม
โอ้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะ
คือแป้งที่ชุบเนี่ยใส่เบียร์ป่ะ
ไม่ได้ใส่
แล้วใส่อะไรอ่ะ
ก็ใส่ ธรรมดาก็ปรุงธรรมดา
แต่อร่อยนะฮะ
ครับผม
งั้นผมเอา cod นะ
ครับ
Fish and Chip ที่หนึ่งนะฮะ
ครับผม
ในการทำ batter สำหรับ deep fry fish หรือปลาที่จะมาทอดในน้ำมันร้อนๆเนี่ยนะฮะ ที่นี่เขาพิถีพิถันนะครับ มีทั้งแป้ง มีทั้งส่วนผสมหลายอย่างนะฮะ ที่นี่เขาใช้ปลา cod นะครับ ปลา cod เนี่ยทำในการชุบตัว batter แล้วก็ลงทอดเนี่ยอร่อยที่สุดนะครับ ถือว่าเป็นปลาที่เวลาทำ Fish and Chip สไตล์อังกฤษนั้นกินแล้วเหมือนไปกินในประเทศอังกฤษที่กรุงลอนดอนเลยนะครับเราก็ต้องเกาะติดเนื้อปลาแล้วก็แป้งก็จะมีความกรอบกรอบนอกนุ่มใน แล้วในขณะเดียวกัน Fish ที่ทอดเนี่ยออกมาสี golden brown ใช่ไหมฮะทองกึ่งน้ำตาล chips นะฮะ French fry เหมือนกันนะครับ ชิ้นต้องไม่เล็กไม่ใหญ่เกินไปนะฮะ แล้วก็ทอดออกมาแล้วก็สีทองเหลืองอร่ามนะครับ แล้วถ้าคุณจะ จิ้ม ketchup ทานก็ได้ แต่ว่าถ้าแบบสไตล์อังกฤษต้องจิ้มซอสทาต้า อันนี้ 235 บาทนะฮะ ทีเดียวอิ่มเลยคุ้มนะฮะ นี่ฮะนี่เป็นปลาตกลง cod ใช่ไหมฮะ
ครับผม
นี่น่าทานมากเลยนะสีทองเหลืองอร่ามนะแบบที่เมื่อกี้ผมบอกเลยนะ ฮะแล้วก็ chips นะฮะเดี๋ยว ที่นี่เนี่ยต้องเสิร์ฟ ราดเกลือหน่อยนะราดเกลือนะ ราดเกลือบนปลาฮะนี่ นี่ ถ้าไม่พอสูตรอังกฤษเนี่ยเขาต้องมีน้ำส้มน้ำส้มนะฮะ น้ำส้มนะ ด้านบนไหนด้านนี้นะบนปลานะ
ครับ มันไม่อร่อย
นี่ อังกฤษเนี่ยเขาใส่แค่เกลือพริกไทยน้ำส้มแล้วไม่ต้องมานั่งใส่ ketchup แต่ว่า ถ้าจะใส่ ketchup ก็ได้นะฮะนี่ ketchup นะฮะ
ครับผม
ketchup เนี่ยผมไม่ใส่ปลานะผมใส่สำหรับ fish chips หรือเฟรนช์ฟรายที่ผมจะกิน นี่ราดข้างๆอย่างนี้ถ้าคนอเมริกันราดด้านบนเลย ไปที่โต๊ะแล้วนะ ฮะมากินกันฮะ เฟรนช์ฟรายเนี่ย ด้านในนุ่มด้านนอกกรอบสีสวย จิ้มกับ ketchup เขามี พาสต้าซอสให้ถ้าใส่แต่ผมคิดว่า ถ้าปลาทอดดีพอ ราดน้ำส้มสายชู แล้วก็ เกลือพริกไทยอยู่แล้วฮะนี่ผมหั่นให้ดูนะ นี่ดูซะก่อน นี่ดูปลาดูเนื้อปลา นี่ฮะ นี่ เนื้อปลาเนี่ยแนบติดกับตัวแป้งที่ก็ชุบลงไปเลยนะฮะ เนื้อปลาแนบติดกับตัวแป้งที่ชุบนะฮะไม่แยกออกเป็นสองนะ ดีมาก ดีมาก ความสดของปลาก็สำคัญแต่ว่า ถ้าปลาสดแล้ว batter ที่ชุบไม่อร่อยมันก็ไม่อร่อย มันอร่อยที่ตัว batter เท่ากับปลา สำคัญนะ batter ร้านนี้ดีมาก อังกฤษเมืองหนาวนะ ฝนตกถ้าเดินแล้วมี fish and chip มันสบาย อีกร้านหนึ่งที่ดังในซอยสุขุมวิท23นะเข้ามานิดเดียวอยู่ซ้ายมือนะร้านโจ๊กร่วมใจฮะ คือร้านโจ๊กร่วมใจจริงๆแล้วที่อร่อยนะฮะอาจจะสำหรับผมเนี่ยโจ๊กนี่มันมีหากินได้ง่ายแต่ว่า ขนมจีนฮะขนมจีนน้ำยา กะทิน้ำยาป่าน้ำยาเขียวหวาน ลูกชิ้นปลากรายมีทุกอย่างฮะที่นี่อร่อยมากฮะถ้าว่างลองมาทานกัน อันนี้เป็นไก่ฮะหรือลูกชิ้นปลากรายฮะ ลูกชิ้นนะ โอ้โห ผมขอเพิ่มเส้นได้ไหมฮะ ผมกินหนักตัวขนมจีนหน่อยฮะโปะไปเลยก็ได้ขอบคุณครับ น่าละ <laughs> นี่เป็นขนมจีนของร้าน โจ๊กร่วมใจนะฮะ ไม่ได้สั่งโจ๊กเขา เพราะขนมจีนน่าทานกว่า เขาบอกเขาทำลูกชิ้นปลากรายเองฮะ ดีดีอร่อยเผ็ดดีด้วย แล้วชอบตอนสั่งคุณป้าก็ถามผมตอนแรกคุณป้าเขาหน้าดุ แต่ตอนหลังพอเริ่มคุยด้วยแล้วเขายิ้มให้ แล้วเขาก็ถามว่าจะเอาไข่ต้มด้วยป่ะผมบอกไข่ต้มหนึ่งลูกเลย ในทุกๆซอยนะฮะในถนนในเมืองไทยไม่ว่าจะเป็นซอยไหนเนี่ยจะมีร้านกาแฟนะฮะอันนี้บังเอิญเจ้าของร้านกาแฟร้านนี้ก็แวะมาบอกผมว่าเขาเป็นแฟนรายการเพราะฉะนั้นเราต้องแวะไปชิมกาแฟเขาหน่อยนะฮะ นี่เป็นร้านกาแฟ ชื่อมีชื่อว่ากาแฟสดขนมปังปิ้ง น้ำตาล น้ำผลไม้ปั่นนะ เมื่อกี้พี่ที่เป็นเจ้าของร้านป่ะฮะ พี่เขาหลบไปข้างในแล้วฮะ นี่แล้วเดี๋ยวชื่อร้านชื่ออะไรอะเดี๋ยวนะฮะผมดูชื่อร้านนิดหนึ่ง อ้าวเอาเป็นร้านถ่ายรูปนี่ อ้าว
เนี่ยนี่คือ
สวัสดีครับเดี๋ยวนี้คือกล้องผมฮะอย่าเพิ่งหนีไปไหนฮะ
คือพอดี เราก็ทำเสริม
อ๋อนี่คือพี่ขายกาแฟด้วยพูดง่ายๆแต่ว่าหลักๆคืองานของพี่คือร้านถ่ายรูป
อ่า อ่าถ่ายรูป
อ๋อเดี๋ยวกาแฟค่อยมาชิม
อ่าครับ
เดี๋ยวผมกินข้าวก็ไปชิมกาแฟตอนนี้ผมเข้าไปดูร้านถ่ายรูปได้ป่ะ
ได้ได้ครับ
นี่ฮะเดี๋ยวร้านถ่ายรูปพี่ชื่ออะไรเนี่ย
สีแสง
สีแสงโฟโต้เซอร์วิสนะฮะ
เป็น เป็นร้านเก่าแก่รุ่นพ่อ
รุ่นพ่อ
50 กว่าปีมาแล้ว
งั้นจริงๆแล้วถ้าสมัยเด็กๆเวลาผมไปเรียนหนังสือผมเรียนสาธิตมสวประสานมิตรเนี่ย
ใช่
จริงๆแล้วตอนสมัครเรียนนี่ผมก็มาถ่ายรูปร้านนี้ได้
รู้สึกว่าคุณพ่อจะเคยมาถ่ายรูปที่ร้านสมัยก่อนอยู่ซอย19
ขนาดพ่อผมยังเคยมาถ่ายรูปร้านนี้
ครับ
มันเก่าขนาดนั้นนะ
เก่าขนาดนั้น
มันเก่าขนาดนั้น
ถ้าคุณเพิ่งจำได้สมัยก่อนสุขุมวิท จะมีร้านขายของเด็กเล่นอยู่สุขุมวิทปากซอย 19จำได้
อ๋อ พี่เคยอยู่แถวสุขุมวิทปากซอย 19 แล้วตอนนี้ย้ายมา
ระหว่าง19กับ 21 ย้ายมาเข้าเดิมตัวเป็น
23 โอเคฮะสีแสงนะโอเคงั้นเราเข้าไปข้างในกันนะ
ครับผม เชิญเลยครับ
โอ้โห อ๋อมีให้ใช้เน็ตด้วยฮะ
ใช้บริการสำหรับการ
โอ้โห สวัสดีครับ สวัสดีครับโอ้โหขอบคุณมากนะฮะ
จริงหล่อมากเลยค่ะตัวจริงหล่อมาก
ไม่ผมชอบที่เข้ามาในร้านที่มีบรรยากาศแบบ
ครับ
ประวัติศาสตร์มันมีร้านหนึ่งที่แถวทองหล่อผมเคยไปถ่ายรูปหนหนึ่งอะตอนผมเด็กๆอะเขาก็เอารูปผมไปขึ้นไว้ตอนผมอายุตอนนี้จะ40แล้วเขาก็ยังเอารูปขึ้นอยู่
ร้าน ยังขึ้นอยู่
แล้วข้างในนี้นี่ มาถ่ายรูปแบบ วงการถ่ายรูปมันเปลี่ยนไปเยอะนะ
วงการแต่เยอะเพราะเราก็ลดระดับเพราะว่าเดี๋ยวนี้มันหากินยากวงการถ่าย
ใช่ค่ะ
มันเป็นดิจิทัลเป็นอะไรไปหมดแล้วเนี่ยแต่ว่างานธุรกิจก็ยังโอเคฮะคนก็
รูปเปลี่ยนดิจิตอล ครับ
ก็คือว่าต้องมีกล้องเสริมอย่างอื่นทั้งทำกรอบรูปทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ถ่ายรูปคนทำใบวีซ่าทำวีซ่ามันก็ยังต้องใช้อยู่
ยังมาถ่ายรูป ฮะ ยังไงมันก็ต้องมาที่นี่
อ่าแล้วร้านก็เจ๊งไปเยอะก็เลย
มาพึ่ง
<laughs> เราก็เลยยังอยู่ได้
ร้านเจ๊งไปเยอะแต่อ๋อร้านนี้เลยยังไม่เจ๊ง
เออใช่
ยังไม่เจ๊ง
อันนี้เป็นไอเดียพี่อ่ะนี่ทำมากี่ปีแล้วฮะ
อันนี้เพิ่งทำไม่นานนะทำได้สัก3 ปี
แต่มันก็ดีนะครับเพราะคนก็อยากจะสั่งอะไรกิน
เพราะว่าเขาที่มันกว้างที่มันว่างเนี่ยก็เพิ่มรายได้
อืม ครับ
ปัญหาก็เรื่องบุคลากรแหละ
ครับ
ตอนนี้ก็ต้องใช้ต่างชาติเลย
ครับ แล้วพี่คิดว่าผมควรจะกินอะไรดีฮะ
อะไรอร่อยดาว
<laughs>
ชอบยังไงคะเฟิร์นแล้วก็อร่อย
อ๋อผมไม่ชอบกินผลไม้ปั่นนะฮะแต่ว่าผมเห็นคนอื่นสั่งผลไม้ปั่นก็โอเคเดี๋ยวเรา
ค่ะ
ผมเองคงจะสั่งนี่ดีกว่า เอา
กาแฟดีกว่า
กาแฟฮะ
กาแฟ
ลาเต้ร้อน ฮอต ลาเต้ร้อนหนึ่งที่ฮะ นี่คือคาเฟ่ลาเต้นะหรือลาเต้ร้อนที่ผมสั่ง ที่ร้าน ถ่ายรูปครับผมจำชื่อร้านเขาไม่ได้สักทีร้านถ่ายรูปที่อยู่มา50 ปีตั้งแต่สมัย ก็ผมเชื่อเพราะว่าเจ้าของร้านเขาบอกว่าร้านเนี่ยอยู่ แถวปากซอยสุขุมวิท19มาก่อนแล้วตอนหลังมาสุขุมวิท23รุ่นพ่อฮะร้านนี้50 ปี โอ้ลาเต้หอมอร่อย หอมกรุ่น แล้วดูครีมด้านบน perfect โอ้ลาเต้อร่อยนะฮะ ขอบคุณมากนะครับที่ให้ความร่วมมือกับเราเป็นพิเศษ นี่ขนมปังทาเนยโรยน้ำตาลนะกินเป็นอาหารเช้าอร่อยที่สุด โอ้ เดินกินกันมานะครับจนถึงหน้าปากซอยนะครับก็ได้ทุกรสชาติของซอยสุขุมวิท23นะครับผ่านซอยคาวบอยมากินผลไม้กินข้าวแกงได้ fish and chip แล้วก็ได้ทานขนมปังทาเนยโรยน้ำตาลปิ้งนะกับกาแฟอร่อยๆนะครับ ได้ถ่ายรูปด้วยฮะ นี่คือปลื้ม EXPLORE สัปดาห์นี้นะครับพบกันใหม่สัปดาห์หน้า วันนี้ผมลาท่านผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ